อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเอฟท่าน สวัสดีคุณลูกค้าท่านตามเคยนะครับ วันนี้ทนายมูกี้รีวิว อัปเดตรถกระบะตอนเดียวเข้ามาใหม่อีกแล้วครับ กระบะตอนเดียวเข้ามาใหม่เยอะมากครับช่วงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครตามหาของ rare item มันของมันต้องมีนะครับคันนี้ นั่นก็คือเจ้า Nissan Big-m ฝาแดงตอนเดียว ปี สองห้าสามแปด จอโค้งนะนะตัวนี้เป็นรุ่นไมโค้ง บอกเลยว่ารถยนต์เนี่ยตอนเดียวสภาพนี้ถือว่าหายากหนึ่งในร้อยคันก็ยังว่าได้เลยนะนะรถอาจจะสีมองๆหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาวันนี้ และผมก็จับมารีวิววันนี้เลยนะนะ แต่บอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะนะเดิมยังไงไปเบิ้งกันครับผมเนาะนี่เห็นไหมรุ่นหน้าจอโค้งนะครับนี่จะเป็นรุ่นแบบนี้นะนี่สวยๆนะครับโคมุงโครเมียมในสภาพดูดีเลยนะครับ ป้ายถ้าโอนท่านซื้อจะเปลี่ยนจากป้ายอุดรธานีเป็นนครพนมให้ใหม่นะครับนะแต่บอกเลยว่าฝากระโปรงแบบนี้นะครับนี่เดิมอ่ะเดิมนางบวชนะครับนะใครหารถกระบะตอนเดียวไว้เข้าไร่เข้าสวน ขับทางไกลก็ขับได้เพราะว่าผมขับมาแล้วนะครับนะผมไปซื้อรถกับเจ้าของเขาบ้านเขาเนี่ยเกือบร้อยโลเลยนะคันนี้แต่บอกเลยว่าระยะทางการขับขี่อะไรพวกนี้นี่ดีมากช่วงล่างดีจริงนะนะช่วงล่างดีขับดีด้วยยางใหม่สี่เส้นนะครับเป็นยางแม็กซิสนะครับเนี่ยยางใหม่สี่เส้นครับยางใหม่ยางแม็กซิสนะครับนะเนี่ยเห็นไหมสติ๊กเกอร์เดิมๆอ่ะ บี ดี ไอ ยังอยู่ครบ ตัวนี้เป็นเครื่องฝาแดงนะครับ บี ดี สองห้า ภาษีตัวรถนะต่อให้ใหม่เป็นปี หกเจ็ดเป็นที่เรียบร้อย ซื้อไปภาภาษีพรบเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับผมนะซื้อกับผมไว้วางใจได้นะครับ ทุกคันรถยนต์ทุกคันจะเก่าจะใหม่ผมมีเล่มทะเบียนทุกคันและต่อภาษีให้ลูกค้าครบครบครบทุกคันนะนะนี่สวยๆนะครับช่วงนี้เห็นไหมมาดูทรงนี้กันนี่ทรงสวยนะครับ ผมบอกเลยสีสันนี่คือสวยมากเลยนะ ซื้อไปพร้อมพร้อมทำมาหากินได้เลยครับเดี๋ยวพาดูภายใน ภายในนะยังสภาพถือว่าดีนะ ถือว่าสภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะนะนี่อาจจะมีรอยแตกตรงนี้บ้างตามกาลเวลาแต่ให้ดูตรงนี้ครับ เนี่ยเบาะส่วนบนก็อาจจะสวยหน่อย แต่ว่าส่วนล่างตรงนี้นะครับไอ้ส่วนที่มันขาดเนี่ยผมจะเก็บงานให้ ผมจะทำการอ่าซ่อมเย็บให้ใหม่นะนะไม่ยากครับเรื่องนี้ง่ายๆนะครับผมนะใจสปอร์ตลูกค้าใจใจสปอร์ตให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับนะเราไม่จุกจิกอยู่นะนะเราไม่จุกจิกอยู่แล้วนะครับนะทำให้คือทำให้ลูกค้านะครับนะแล้วก็คันนี้แอร์เย็นนะครับนะคอนโซลรุ่นนี้จะเป็นคอนโซลจอจอโค้งนะนะรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีรุ่นจอเหลี่ยมด้วย จอเหลี่ยมทุกอย่างจะเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยตัวนี้เป็นรุ่นจอโค้งนะนะเขาจะเรียกว่ารุ่นไมโค้งนะไมโค้งไมเหลี่ยมนะนะอย่างท่านคุ้นเคยกันนะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างตัวรถกันหน่อยนะครับนะ เดิมนะครับนี่ แต่เข็มเม็ดอาร์คอยู่ครบรถโครงสร้างตัวถังยังคงเดิมนะครับ นะเดิมได้เดิมๆนะนะ นี่เดิมๆนะครับนะรถโครงสร้างตัวถังยังคงเดิมนะครับ บอกเลยว่าสภาพคันนี้เนี่ยหนึ่งในร้อยคันนะนะหนึ่งในร้อยคันอีกครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ้งของจริงเลยครับ เนี่ยเห็นไหม ซุ้มซอบด้านในเดิมๆนะนะไม่มีรอยเชื่อมไปทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลย นะครับเนี่ย ไอ้คอกเลสยังมีมาให้เลยนะครับกระบะยังคงเดิมนะครับผม นี่ที่สีเขียวนะครับสีอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างตามสภาพเวลานะครับแต่ว่าไม่ดูน่าเกลียดเลยดูแบบนี้นี่ มาดูมุมนี้นี่ ดูมุมนี้ก็สวยๆนะครับนะนี่เห็นไหม สีสันโครงสร้างอะไรพวกนี้ยังสวยวับๆเลยนะครับรถสภาพสวย นี่ พื้นกระบะกระบะก็ยังสวยนะครับเดี๋ยวให้ดูพื้นกระบะครับคันนี้ signature อยู่ที่ผ้าปูกระบะนี่ ของแท้นิสสันนะครับเนี่ยโอ้โห ปีสามแปดอ่ะก็ปีเก้าห้าเนาะเป็นคริสต์ศักราช รถก็เกือบสามสิบปีได้แล้วนะครับคุณผู้ชม แหมสภาพนี้หายากเลยนะครับให้ดู พื้นกระบะไม่มีผุไม่พังไม่มีก่อนนะวนะ เดี๋ยวให้ดูเลยนี่ ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเขาทำยังไงอยู่นะนะดูแลรักษารถดีมากนะนะเป็นรถคนแก่ใช้งานนะคันบอกไว้ก่อนคันนี้ เห็นไหมเดิมๆนะครับ เอาดูดูคันซีก่อนนะครับว่ารถเป็นยังไง เนี่ย นะครับนี่ คันซีสภาพเดิมนะ แหนบเดิมไม่เคยเสริมนะครับเดิมแท้จากโรงงานเลยครับคันนี้คันซีไม่เคยมีการดาม ตัดต่อคันซีแน่นอนนะครับไปดูพื้นกระบะ พื้นกระบะไม่มีผุไม่พังไม่มีกร่อนนะครับคุณผู้ชม เผาเดิมนะครับเดิมแท้จากโรงงานเลยครับคันนี้ นะเดิมนางบวชครับนี่ ไปดูมุมนี้มุมนี้สวยๆนะครับนะ ราคาคันนี้นะบอกเลยว่าราคาหลักหมื่นกว่าๆนะนะ ไม่ถึงแสนนะครับใครหารถไว้เข้าไร่เข้าสวนขับทางไกลก็ได้นะครับคันนี้ ชิวๆนะครับ ยางก็ยังดีๆอยู่เลยนะยางก็ถือว่าสภาพดีนะครับนะ อย่างดูพื้นกระบะตรงนี้สิ จะไม่มีผุเลยครับ เห็นไหม เดิมๆนะครับเนี่ย นะคือว่าเจ้าของเดิมแกรักษาสภาพไว้ดีไว้ได้ดีเลย นะครับนี่ แผงประตูสวยนะครับผมนะ เนี่ยให้ดูโครงสร้างตัวรถกัน ถ้าเห็นไหมครับ รอยสปอตเป็นอาร์คเดิมแท้จากโรงงานพวกตระกูลนิสสันเนี่ย ฟอนเทียก็เป็นแบบนี้ Big-m ก็เป็นแบบนี้นะครับนะโครงสร้างคล้ายๆกัน นะครับนี่ให้ดูนี่ แต่เข็มเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมเดิมๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าเดิมจริงนะครับ นะเดิมนางบวชเลย <laughs> เราแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับนะ เดี๋ยวมาดูด้านเบาะหลังกันบ้าง เบาะหลังยังคงเดิมนี่ อาจจะเคยมีการทำสีมาบ้างแต่ว่ายังคงเดิมเห็นไหมครับแต่เข็มเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบ เนี่ยนะเดิมๆ อ่ะเดี๋ยวเราพาสตาร์ทขึ้นรถ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมพาสตาร์ทรถกันบ้างนะครับว่ารถจะเป็นยังไงแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าคันนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดาแต่เป็นพวงมาลัยธรรมดาที่เบามาก เพราะพวกนิสสันเนี่ยมันเหมือนพวกโตโยต้ากับอีซูนะรถสมัยก่อนพวงมาลัยธรรมดาเนี่ย เป็นพวงมาลัยที่เบามากนะครับนะเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องเผาหัว Direct Injection ครับ อ่าโอเค นะครับเครื่องฟรีสตาร์ทง่าย แอร์ล่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนี่ แอร์เย็นเครื่องเสียงในตำนานนะครับนิสสัน เดิมแท้ใช้งานได้ปกติครับ เนี่ย น้ำมันความเร็วอุณหภูมิใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยครับไม่มีอันไหนเสียนะครับทุกอย่างใช้งานได้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ผมบอกเลยว่ารถราคาขนาดนี้แอร์ยังเย็นนะครับ บอกเลย บอกเบอร์อะไรพวกนี้ยังสภาพดีนะนะตรงนี้นี่ ยังสภาพดีนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับว่ารถเป็นยังไง อ่านะครับให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับนะ ขนาดเครื่องยนต์เป็นขนาดเครื่องยนต์รหัส บี ดี สองห้า ฝาแดงนะนะ ตัวอึดตัวทนนะนะเครื่องยนต์เป็น สองพันห้าร้อยซีซีนะนะ บี ดี สองห้า เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะนะมันจะมีเครื่องยนต์ทีที่สิบเจ็ดด้วยนะนะแต่ส่วนมากจะเป็นทีที่สิบเจ็ดจะเป็นตัวสุดท้ายนะนะจะเป็นตัวปีสามเก้าหรือปีสี่สิบนะครับนะหรือว่าตัวฟอนเทียไปเลยนะครับนะแต่บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ อึดถึกทนทานนะนะแล้วก็ทนทานมากเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นมิตรต่อผู้ใช้งานระบบไม่จุกจิกนะครับนะ ควันไม่ไอไม่ไหลนะจ๊ะเออระบบขับวาล์วด้วย โซ่นะนะตัวนี้น่าจะโซ่นะนะถ้าเป็นเฟิงก็บอกกันด้วยนะครับนะนี่เดี๋ยวพาเร่งเครื่องครับปั๊มสายนะครับผม ให้ดูครับภาพเครื่องยนต์โอ้โห อ่าโอเคครับนะ เครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบปั๊มไม่เสียนะ มาคือมานะครับผมนะนี่ ให้ดูเลยนะครับ ให้ดูภาพเครื่องยนต์ครับโอ้โห เดิมแท้จากโรงงานนะเนี่ย เครื่องยังไม่เคยทำเครื่องเลยนะ ให้ดูดิน็อตเครื่องยังไม่เคยขยับเลยนะครับ แต่สภาพเครื่องเดิมๆเลยนะนะ เนี่ยยังไม่มีการล้างใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อมาก็จอดขาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยให้ดูเลยนะครับเดิมๆเนี่ยระบบฟรีปั๊มอะไรต่างๆทำงานได้ดีนะวะนะ เนี่ย เนี่ยคานในยังคงเดิมนะพวกนี้นี่คานในยังคงเดิม เนี่ย และที่สำคัญครับ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับคุณผู้ชมเออ เดิมมากเลยอ่ะเออหายากนะครับ คานหน้าเดิมนะนะรถไม่เคยมีการโดนชนหน้าหรือว่าจิ้มหน้ามาเลยนะนะ สังเกตตรงนี้ครับ หมุนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเสาหน้าไม่เคยมีการโดนจิ้มนะเดิม เดิมนางบวชนะครับนะ เดิมจริงนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับนะ เนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะ เดิมนะครับ มาเลขคานหน้าเครื่องอยู่ครบนะ ไอ้นี่แหละของเดิมนะครับสีเสมอกันไม่ได้สีเงาของไม่ได้สีเงาจนเกินไปนะครับนะ เนี่ยแอร์ก็มีมาให้นะครับนะในสติ๊กเกอร์แอร์มีมาให้เลย คานหน้าเดิมนะครับรถไม่เคยมีการตำหน้ามาเลยหรือว่าชนหน้ามาเลยนะครับนะ นี่เดิมๆนะครับ อ่ะนะครับ ไอ้ภาพยนตร์แม่ ผมชอบเครื่องยนต์ บี ดี สองห้า มาเลยนะครับนะมันจะมีตัว ที ดี ยี่สิบเจ็ด ด้วยแต่ส่วนมากจะเป็น ที ดี ยี่สิบเจ็ด จะเป็นพวก อ่า Big-m ตัวสุดท้ายนะนะแล้วก็เป็น Frontier ไปแล้วนะครับนะอ่ะ ผมเปิดราคาเลยนะครับคันนี้ผมขายในราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะนะ ย้ำราคาใหม่ครั้งหนึ่งครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ขายสดอย่างเดียวไม่จับไฟแนนซ์นะครับอะไรบ้างบริการโอนรถให้ฟรีนะครับบริการโอนรถให้ฟรีครับคันนี้รถพร้อมใช้งาน นะครับขับทางไกลได้สบายครับนะครับเดี๋ยวผมพาทดสอบการขี่นะครับแต่บอกเลยครับว่ารถราคาหลักหมื่น คุณภาพหลักแสนจริงนะให้ดูดิแอร์เย็นเพลงเพราะ นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะไอ้ดูเบรกมือเบรกมือใช้งานได้ปกติดึงได้ปกตินะครับแต่เพียงแต่ว่าไฟเบรกมือจะค้างนะครับเดี๋ยวมาเข้าเกียร์ครับ คลัตช์เหยียบมุด smooth นะครับไม่ฝืดไม่เคือง ผมชอบคลัตช์มากการเข้าเกียร์ครับเข้าเกียร์หนึ่งแล้วครับผมเกียร์ไม่ดีดนะครับนะนี่ ให้ดู อ่าความเร็วใช้งานได้นะครับ ให้ดูครับ เกียร์สองครับโอเค ให้ดูนี่ ช่วงล่างอะไรพวกนี้ยังดีอยู่เลยนะ นี่โอเคครับ อ่า โอเคนะใครสาย Frontier นะครับใครหาใครสาย Big-M ใครหารถกระบะตอนเดียวไว้เข้าไร่เข้าสวน ไปให้ไปนาหรือว่าขับเดินทางไกลทำมาหากินนะไม่อยากใช้รถใหม่ก็คันนี้ตอบโจทย์นะนะ นี่บอกเลยว่าเครื่องฟิตเครื่องดีมาก นะครับ อ่ะ เนี่ยเกียร์สามครับโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวพาขึ้นเนินกับแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอ้รถเป็นยังไงเนาะ โอเค โอ้โห เออแต่ช่วงล่างมันนุ่มนะเออนะครับ เห็นไหมปั๊มเหยียบแล้วมาเลยนะนะกำลังแรงม้าไม่ตกคลัตช์ไม่ฝืด นะครับแรงม้าดีๆขับทางไกลได้นะครับให้ดูดิพวงมาลัยยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ อ่านะครับ ฝากร้านหนึ่งนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ จังหวัดนครพนมนะครับนะ ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะครับท่านไหนสนใจรถยนต์มือสองรุ่นไหนก็ค้นหาใน Google Map ได้เลยนะครับนะพิมพ์ไปเลยนะครับว่าร้านเก่งรถบ้านนะครับรถยนต์รถยนต์มือสองเรามีหลายรุ่นให้เลือกมีทั้งกระบะเก่ากระบะใหม่เก๋งเก่าเก๋งใหม่นะครับนะ รวมๆแล้วมีรถยนต์ในเต็นท์ผมนี่ประมาณสักหกสิบคันได้นะนะเพราะว่าผมมีอยู่สามสาขานะสาขาสองสาขาสามอยู่ที่มุกดาหารนะครับใครอยู่มุกดาหารก็ไปดูแวะกันดูได้นะครับนะเพราะมีสาขาอยู่ที่นั่นอยู่ อ่าอย่าลืมนะครับฝากคลิปนี้ด้วยนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับเราช่องยูทูบนายมูกี้รีวิวรีวิวด้วยครับนะเพื่อจะให้คลิปใหม่ของนายมูกี้รีวิวด้วยนะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะให้คลิปใหม่ฝากกดใจด้วยมือสองไหนก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคันไหนบอกเลยว่ามีของเด็ดแอบซ่อนมาอยู่อีกคันหนึ่งนะนะครับขอบคุณมากครับสิ่งท่านรับชมรับฟังจนจบครับผม